สนับสนุนโดยการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย
พี่พีน
ว่าไงคะ
เนี่ยมุมโปรดพี่ก้าวเลยนะตอนเช้าๆเนี่ยก็ไปปั่นจักรยานพอตกเย็นๆหน่อยเนี่ยก็ขึ้นไปอ่านหนังสือบนห้องสมุดกับเพื่อนๆฮะ
อ๋อ เดี๋ยวนะ อ่านหนังสือจริงเหรอ
จริงดิ <laughs> พี่พีนมีมุมโปรดเปล่า
<laughs> ส่วน มีเหมือนกันนี่ไงเราต้องออกแบบตามใจผู้อยู่นะบ้านเนี่ยเห็นไหมพี่พิงก็จะมีระเบียงไว้ชมนกชมไม้ชมอากาศบริสุทธิ์ออกกำลังกายยามเช้าได้ด้วยและตกกลางวันนะคะหรือว่าตอนบ่ายแล้วเราก็จะมาห้องนิทรรศการชมแกลเลอรี่ผลงานศิลปะต่างๆที่นักวาดรูปหรือจิตรกรเนี่ยได้สร้างสรรค์เอาไว้ค่ะ
ไหน อืม โอ้โห โลกพี่พีนมันดูแบบ แบ๊วแบ๊ว <laughs> นะแต่ละคนเนี่ยเขาก็จะมีความชอบที่ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยบ้านหนึ่งหลังสถานที่หนึ่งสถานที่สิ่งสำคัญที่สุดในการออกแบบก็ต้องคำนึงนะครับถึงประโยชน์ของการใช้สอยและก็ความพอใจของผู้อยู่ด้วย
ค่ะ ค่ะ ถูกต้องและคนที่จะช่วยเขาพวกเราได้ช่วยคนที่จะให้อยู่อย่างมีความสุขในบ้านของตัวเองได้เนี่ยนั่นก็คือสถาปนิกค่ะแต่ว่าน้องๆบางคนอาจจะกำลังครุ่นคิดอยู่ว่าเอ๊ะเราอยากจะเป็นสถาปนิกหรือว่าอยากจะเป็นครูที่สอนเกี่ยวกับการออกแบบดีนะ
อืม ใช่ครับ วันนี้นะครับพี่ปอมครับจะพาเราไปดูที่เป็นเขาเรียกว่าคณะและก็สาขาที่เป็นลูกครึ่งนะครับระหว่างจะเป็นสถาปนิกหรือว่าจะเป็นครุศาสตร์
ค่ะ อ่า
นะครับก็สามารถที่จะมารวมกันได้เหมือนกัน
ใช่แล้วค่ะซึ่งสาขาที่พี่ก้าวบอกเนี่ยนะคะนั่นก็คือสาขาการออกแบบสภาพแวดล้อมภายในคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังค่ะ
โอ้โหคณะนี้เนี่ยเป็นสถาปัตยกรรมศาสตร์บวกกับครุศาสตร์ผสมกลมกลืนกันออกมาผลลัพธ์จะเป็นยังไงเราไปหาคำตอบกันเลยดีกว่าไหม
ค่ะ ได้ค่ะกับช่วง Openhouse on Air
ไปเลยครับแต่นี่มุมนี้ดีมากนะเขียวทั้งมุมเลยนะ
น่าสนุกมาก เฮ้ยไปอยู่ด้วยดีมุมนั้นอะ
ขอขอบคุณพี่ก้าวพี่พีนมากเลยครับ แล้วก็ต้องขอต้อนรับน้องๆเข้าสู่ช่วง Openhouse Onair นะครับ ช่วงที่จะพาน้องๆไปซอกแซกเจาะลึกตามมหาวิทยาลัยต่างๆนะครับ แล้ววันนี้เนี่ยพี่บองก็พาน้องๆมาอยู่ที่สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะครับ ที่คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม เดี๋ยวตามพี่บองมาเลยครับ โอ้โห มีผลงานออกแบบภายในสวยๆเต็มเลยนะครับอาจารย์
ครับขอบคุณมาก
ครับ ไม่ทราบว่าตรงนี้เรียกว่าห้องอะไรครับ
ในส่วนของตรงนี้นะครับเป็นห้อง ในการนำเสนอผลงานของนักศึกษาในสาขาวิชาการออกแบบสภาพแวดล้อมภายในนะครับ
อืมครับผมน้องๆครับเดี๋ยวพี่ก่อนอื่นเลยขอแนะนำอาจารย์ก่อนนะครับตอนนี้เราอยู่กับอาจารย์พรเทพนะครับผู้ที่จะมาให้ความรู้กับเราในวันนี้นะครับสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
ครับก็ก่อนอื่นเลยนะครับก็อยากให้อาจารย์ขยายความถึงการออกแบบสภาพแวดล้อมภายในหนะครับว่าเขาเรียนอะไรกันครับ
โอเคครับโดยปกติเนี่ยเราจะเรียน ในด้านที่เกี่ยวกับการออกแบบสภาพสถาปัตยกรรมภายในและมัณฑนศิลป์แต่ในส่วนของการออกแบบสภาพแวดล้อมภายในของเราเนี่ยจะเพิ่มเติมในส่วนของการศึกษาสภาพแวดล้อมทางวัฒนธรรมการออกเทคโนโลยีสภาพแวดล้อมภายในเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนนะครับในสองส่วนนี้เข้าไปเพื่อให้เกิดการพัฒนาตามแผนการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของประเทศส่วนใหญ่ก็จะมีข้อสงสัยกันค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าเป็นชื่อใน
ครับ ครับ อืม ครับ ครับ
ชื่อที่ค่อนข้างแปลกใหม่ในวงการในการออกแบบสภาพทางสถาปัตยกรรมภายในและมัณฑนศิลป์นะครับ
อื ม
หลักสูตรในปัจจุบันนะครับเป็นหลักสูตร5ปี
ครับ
นะครับเป็นหลักสูตรที่ผนวก2สาขาวิชาชีพเข้าด้วยกันก็คือเป็นหน้าที่หลักของเราคือการผลิตบัณฑิตที่จบไปให้เป็นครูสอนใน วิทยาลัยอาชีวะ
ครับ
นะครับที่เกี่ยวข้องกับสถาปัตยกรรมภายในและมัณฑนศิลป์
ครับ
ส่วนอีกส่วนหนึ่งก็คือในวิชาชีพของสถาปัตยกรรมภายในและมัณฑนศิลป์ซึ่งเราจบออกไปเป็นเพื่อเป็นผู้ช่วยของ
ครับ
สถาปนิกภายในและบรรณากรนะครับ
สำหรับน้องๆที่สนใจเนี่ยเขาควรมีคุณลักษณะหรือมีความชอบส่วนตัวยังไงบ้างครับถึงเข้ามาเรียนได้
หนึ่งอย่างแรกเราต้องมีพื้นฐานทางด้านการ ความคิดสร้างสรรค์
อ่าความคิดสร้างสรรค์ครับ
แน่นอนครับแล้วก็ทักษะทางศิลปะนะครับที่เราจะต้องมีเป็นพื้นฐานอยู่แล้วในการที่จะเลือกเรียนในสาขานี้นะครับแล้วก็มีจิตใจรักในความเป็นครู
ครับ ครับ อืม ครับ
อันนี้สำคัญครับ
อาจารย์ครับแล้วอย่างที่อาจารย์ได้บอกว่าเราเรียนเหมือนกับควบไปเลยระหว่างครูกับทางด้านสถาปนิกอะเนาะแล้วอย่างนี้ทางด้าน
ครับ ครับผม
ใบประกอบวิชาชีพอย่างเงี้ยเราจะได้ทั้งสองแบบเลยหรือเปล่าครับ
อ๋อ ในปัจจุบันตอนนี้เราจบไปเราได้ใบประกอบวิชาชีพครู
ครับ
ส่วนในใบประกอบวิชาชีพทาง interior หรือทางสถาปัตยกรรมภายในหรือมัณฑนศิลป์เนี่ย
ครับ ครับ
ตอนนี้เราอยู่ในขั้นตอนการดำเนินการอยู่
ขออนุญาตเดินชมไปเรื่อยๆนะฮะ
ยินดีครับผมอันนี้เป็นผลงานของนักศึกษาชั้นปีที่3นะครับอยู่ในวิชาการออกแบบสภาพแวดล้อมภายใน4
ครับ อืม
ครับ เป็นโปรเจกต์ครับผม
นี่ขนาดปีสามก็ขนาดนี้แล้วครับเก่งกันมากๆเลยครับ
ครับ ครับขอบคุณมากครับ
ครับแล้วสำหรับน้องๆที่อยากจะเข้ามาศึกษาเนี่ยอยากให้อาจารย์พูดถึงเกณฑ์การรับแล้วก็ช่องทางการรับหน่อยครับผม
ตอนนี้นะครับเรามีช่องทางรับกันอยู่3ส่วนใหญ่ๆส่วนแรกจะเป็นเรื่องของโควต้าเรียนดี
ครับ ดี
นะครับส่วนที่2เนี่ยจะเป็นเรื่องของ admission และส่วนที่3เนี่ยจะเป็นสอบตรงสัดส่วนในการรับเนี่ยโดยปกติเนี่ยเราจะรับโควต้า
ครับ
20% admission เนี่ยเราจะรับ 10% นอกนั้นจะเป็นส่วนของสอบตรงครับผมโควต้าเนี่ยมีแบ่งออกเป็น1โควต้าเรียนดีนะครับ
ครับ
อันที่2เป็นโควต้าครุทายาท
ครุทายาท
ค่ะและโควต้าอันที่3ก็จะเป็นเรื่องของ MOU สถาบันที่เรามีการทำ sign MOU กันร่วมอยู่ครับ
อ๋อมีสัญญาร่วมกันอยู่ใช่ไหมครับงั้นวันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตพาน้องๆไปบุกตะลุยดูว่าการออกแบบสภาพแวดล้อมภายในมันเรียนกันยังไงนะครับ
ใช่ครับผม ครับผมยินดีเลยครับผมตอนนี้
ได้ไหม แล้วก็ก่อนอื่นเลยจะถามว่าอาจารย์พอจะมีไกด์หน้าตาดีน่ารักน่ารักสักคนไหมครับ
ครับ โอเค มีครับตอนนี้เราจัดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วพอดี
อื้อหือ
นักศึกษาเพิ่งกลับมาจากที่บ้านไปจับใบดำใบแดงมา
อ้าวโอ้เป็นผู้ชายเหรอครับ
โอเคเดี๋ยวลองไปถามนักศึกษาท่านดูนะครับ
โหแล้ววันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากๆเลยครับ
ครับยินดีครับผม
ขอบคุณครับ น้องๆครับตอนนี้เนี่ยพี่ปอมกำลังตามหาไกด์ของเราในวันนี้อยู่นะครับ คืออาจารย์เขาบอกมาว่าไปจับใบดำใบแดงมาพี่ว่าน่าจะเป็นผู้ชายนะครับเดี๋ยวเราแอบลองไปถามนักศึกษาตรงนี้กันหน่อยดีกว่าครับ ขอโทษนะครับ
ค่ะ
พอดีพี่กำลังตามหาไกด์ที่พอดีอาจารย์เขาเตรียมไว้ให้ครับพอดีพอจะทราบไหมว่าเป็นใคร
พี่เองค่ะ
อ้าว เดี๋ยวก่อนอาจารย์เขาบอกว่าเป็นผู้ชายไหมครับเฮ้ยไปจับใบดำใบแดงมานี่หรือว่า
ไม่ใช่นะคะ
เฮ้ยเฮ้ย
ล้อเล่นค่ะล้อเล่น
อ๋อล้อเล่นนะครับก็ยังชั่วงั้นขอนั่งด้วยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ครับ โอเคแนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะก็ชื่อปอยนะคะ อืม
โอเคก่อนอื่นเลยนะครับ
ค่ะ
นี่เก้าอี้ตัวนี้ครับเจ๋งมากตรงนี้เหมือนทำจากยางเลยนะครับนุ่มมากๆแล้วก็ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนนะครับ
อ่าฮะ ค่ะก็แน่นอนนะคะเพราะว่าเก้าอี้นะคะที่เราเห็นเนี่ยตกแต่งทั่วไปเนี่ยนะคะก็จะเป็นเก้าอี้ที่ นักศึกษาปี2นะคะได้ทำใช่เพราะว่าเป็นอยู่ในวิชาการออกแบบเฟอร์นิเจอร์คือจริงๆแล้วอะค่ะการออกแบบเฟอร์นิเจอร์นะคะเพราะว่าเฟอร์นิเจอร์เนี่ยเป็นสิ่งที่เราเลือกใช้ใช่ไหมเราออกแบบภายในเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องรู้ว่ามันประกอบไปด้วยอะไรบ้างอะนะคะหรือว่าวิธีทำยังไงมีสไตล์การทำอย่างไรนะคะเพื่อที่จะเป็นตัวเลือกของเราในการที่เราจะนำมาใช้ในงาน
ครับ อืม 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 ในงานของเราจะได้เหมาะกันเสริมกันยิ่งขึ้นใช่ไหมครับ
อืม ใช่ใช่ค่ะคือเราต้องรู้ทุกเรื่องอะค่ะ
โอเค
อืม
เอ๊ะข้างหลังนี้ก็ใช่ใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ค่ะใช่หมดเลย
โอเคงั้นพี่ว่าตอนนี้น้องๆทางบ้านคงอยากไปดูแล้วว่าเขาเรียนกันยังไงนะครับในเมื่อ product ของเขาเนี่ยเจ๋งขนาดนี้นะครับ
อ่า ได้ ค่ะ ค่ะ
ไปดูกันเลยครับ
ไปกันเลยไป ค่ะนี่นะคะก็จะเป็นที่แรกที่ปอจะพามาดูเลย
อืมเดี๋ยวปล่อย
หึ
นี่พาพี่มาตลาดนัดขายเสื้อผ้าครับเนี่ย
ตลาดนัดที่ไหนเล่านี่นะคะเป็นที่ที่น้องๆนะคะใช้ในการทำสกินเสื้อนะคะก็จะอยู่บริเวณช็อปของเราเนี่ยแหละ ค่ะนี่นะคะก็จะเป็นผลงานของน้องๆปีหนึ่งนั่นเอง
อืม
เป็นสกรีนเสื้อ
เอ๊ะแต่เดี๋ยวนะคือเราเรียนออกแบบภายในไม่ใช่เหรอครับทำไมเราต้องสกรีนเสื้อด้วยครับ
ค่ะ ค่ะก็จริงๆแล้วเนี่ยการสกรีนเสื้อนะคะก็จะเป็นหนึ่งในวิชาผลงานของวิชาวิจิตรศิลป์หรือ Fine Art นะคะ
อืม
ซึ่งมันก็จะประกอบไปด้วยอย่างเช่นภาพพิมพ์นะคะแกะสลักหรือว่า
ครับ
ประติมากรรมนะคะหรือว่าสกรีนเสื้อก็จะเป็นหนึ่งในผลงานของวิชานี้เหมือนกันนะคะค่ะอันดับแรกเลยนะคะก็ต้องเป็นเจ้าหนี้มาก่อนนะคะ
ครับ
ฝั่งนี้นะคะกว่าจะมาเป็นเจ้าหนี้ได้นะคะเราต้องดีไลน์นะคะหรือว่าวาดลายเส้นเพื่อที่จะส่งอาจารย์
อ่า เดี๋ยวนะเจ้านี่เราเรียกว่า
อันนี้เป็นบล็อกค่ะที่ใช้ในการใช่ค่ะในการสกรีนเสื้อนะคะ
บล็อกแม่พิมพ์ ครับ ครับ
คือเราต้องเอาแบบเนี่ยไปส่งอาจารย์ก่อน ถ้าผ่านนะคะก็เอามาทำต่อได้เลย
อ่า พี่บอยครับทำไมน้องๆในห้องนี้เขาดูแบบแอบเคร่งเครียดเล็กๆอะ
ค่ะ เพราะว่าเขามีส่งงานข้างหน้าห้องอยู่อะค่ะ
อ๋อจริงเหรอ
ใช่ค่ะเพราะว่าห้องนี้นะคะเป็นห้องปฏิบัติการทางการออกแบบสภาพแวดล้อมภายในนะคะแล้วก็ตอนนี้น้องกำลังสเก็ตเป็นวิชาสเก็ตอยู่นะคะเดี๋ยวเราพาไปดูกันเลยดีกว่าว่าน้องๆทำอะไรกันอยู่นะคะ
อืม อ๋อ ได้ครับเดี๋ยวนะน้องๆนี่ปีอะไรกันครับ
ปี3ค่ะ
โอเคไปดูกันเลย
ใช่
เฮ้ยนี่มาดูคนนี้ดีกว่าครับ
ไหนไหนไหน
แอบเห็นมีสีด้วยโอ้แต่เกรงใจเขาว่าขอดูใกล้ๆหน่อยได้ไหมอะ
เอ้ย ดูได้เลยค่ะ อันนี้มันก็ใกล้เกินไปไหม
อ๋อ เอาเหรอเออเนี่ยอันนี้คือยังไงครับเนี่ยทำไมถึงต้องลงสี
ค่ะอันนี้น้องก็จะวางแปลนนะคะโดยสีที่เขาลงเนี่ยอาจจะเป็นสีพื้นเพื่อจะแยกกันนะคะระหว่าง ความต่างระดับของพื้นนะคะที่เห็นดูภาพนี้นะคะก็จะเป็น
อืม
inspiration ที่น้องเขาหามานะคะว่า
อืมเป็น reference ใช่ไหมครับ
ใช่ว่าอยากได้ประมาณไหนหรือว่าอยากใช้โทนสีประมาณไหนอะไรอย่างนี้
ครับแล้วก็อุปกรณ์เครื่องใช้แบบประเภทไหนบ้างอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับก็หลังจากที่เราได้ไปทัวร์นะครับไปดูการเรียนการสอนของสาขาวิชานี้กันมาแล้วเยอะแยะมากมายเลยนะครับโอเคแล้วก่อนจากกันเนี่ยก็อยากให้พี่ปอยฝากอะไรถึงน้องๆหน่อยครับ
ก็ถ้าใครอยู่นครสวรรค์นะคะ ก็ฝากซื้อโมจิหน่อย
ไม่ใช่ จะเอากะหรี่ปั๊บ
ก็ต้องไปสระบุรี โอเคเข้าเรื่องนะคะ
<laughs> เข้าเรื่องครับเข้าเรื่องโอเคครับฝาก
ค่ะก็อยากจะฝากถึงน้องๆนะคะที่ อยู่ม.6 นะคะ หรือว่ากำลังเลือกคณะที่จะเข้านะคะ ก็อยากจะให้ค้นหาตัวเองให้พบเร็วๆนะคะ เพราะว่าถ้าเราชอบอะไรแล้วเนี่ย การที่เราได้ทำในสิ่งที่ชอบเนี่ย มันก็จะ ประสบความสำเร็จนะคะเพราะว่าทุกวิชาแหละทุกคณะเนี่ยก็ค่อนข้างจะเรียนหนักหมดนะคะไม่ใช่แค่คณะนี้คณะเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราชอบนะคะก็จะผ่านพ้นมันไปได้ด้วยความชอบของเรานะคะก็ทำให้สุดอะค่ะแต่ว่าถ้าชอบเรียนศิลปะนะคะหรือว่าการออกแบบภายในเนี่ยมาที่นี่ได้เลยนะคะเพราะว่าคุณจะได้ประสบการณ์ที่มากมายทีเดียวเชียวแหละนะคะคุณ <laughs> ค่ะ
ใช่ครับ อืม ใช่แล้วครับผมแล้วสำหรับในครั้งหน้านะครับในช่วง Openhouse Onair พี่ปอมจะพาไปที่ไหนนะครับจะพาไปซนไปป่วนที่ไหนนะครับอย่าลืมติดตามชมกันนะครับนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
บาย แหมอยากให้ไกด์ของเราพูดเก่งน่ารักแบบนี้ทุกคนจังเลยอ่ะ เฮ้ย <laughs> ได้ยินเลยอ่ะ
ช่วงหน้ากลับมาเรียนวิชาสังคมศึกษากับครูเคนอส ความรู้ดีลีลาเด่น ติวไปด้วยกัน สนุกไปด้วยกันนะครับ